Oh my dos Oh my dos สนับสนุนโดย ดูแลน้ำ ดูแลคนสำคัญ นวัตกรรมถังดอส
ดูแลไปด้วยกันนะคะ สวัสดีคุณแพตตี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแพตตี้สบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะ
คุณแพตตี้ฟังอ้อมจากโทรศัพท์อย่างเดียวเลยนะคะ จะได้ไม่ delay ใส่กันนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ คุณแพตตี้อยากฟังเพลงอะไรคะ
จำเก่งของฟักกิ้งค่ะ
จำเก่งนะคะอ่ะก่อนที่จะไปถึงจำเก่งที่ได้ยินแน่ๆนะคะ วันนี้กติกาของเราเหมือนเดิม สิ่งที่คุณแพตตี้จะต้องเอาออกมาคือความยาวของเสียงที่ลากเท่าที่ไหวไปให้ถึงที่สุด ถังดีต้องถัง dos oh my dos คำว่า dos สุดท้าย ขอให้ไปเท่าที่ไหวนะคะ ปกติเป็นคนหายใจยาวไหมคะ
ก็ไม่ค่อย
<laughs> ก็ไม่ค่อยนะคะ
แต่ลองดู
แต่ไม่แน่ไม่เป็นไรเดี๋ยวอ้อมจะพยายามลุ้นช่วยพร้อมไหมคะ
ค่ะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วมาด้วยกันกับคำว่า ถังดี ต้องถัง dos และต่อด้วย oh my dos ไปเลยค่ะ
ถังดีต้องถังดอสโอ้ my ดอ
โอเค เก่งนะเนี่ย บอกว่าเหมือนจะไม่ไหวอะบอกว่าเหมือนไม่เก่า แต่ไปเกิน 10 วินะคะ ไปได้ 12.65 นะคะ คุณแพตตี้ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะไม่ใช่คนที่ทำลายสถิติได้ แต่ขอให้เชื่อเถอะว่าคุณมีพลังเสียงที่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์ว่าจะส่งกระเป๋าไปให้ได้ยังไงและยังไงเดี๋ยวอ้อมเปิดจำเก่งให้อยู่ในเบรกหน้านะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อ้อมคิดว่าหรือว่าสายต่อไปอ้อมจะช่วยคุณผู้ฟังตรงคำว่าทั้งดีต้องถัง dos และคุณผู้ฟังรับแค่ oh my dos จะได้พุ่งไปเลย ช่วยไปด้วยกันแบบนั้นหรือเปล่านะคะ ติดตามกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์คุณลงทะเบียนได้เลยนะคะ พร้อมเพลงที่คุณอยากฟังกระเป๋า oh my dos หนึ่งใบเพราะเราดูแลคุณไปด้วยกันกับนวัตกรรมถัง dos ดูแลน้ำดูแลคนสำคัญ เพราะความห่วงใยมันใหญ่กว่าเรื่องรา oh my dos เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ